ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ เอาละยังไงจับตาให้ดีธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร J2 ต้องการตัวเขาณเวลานี้นะโดยกันนี้เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรอดีตกองกลางห้องเครื่องเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ปีตัดสินใจแยกทางกับเมืองทองก่อนฤดูกาล 2024 จะเปิดฉากขึ้นโดยตอนนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกำลังหาสังกัดใหม่และมีการรายงานข่าวว่าเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเปิดรับทุกข้อเสนอในไทยรวมไปถึงทีมในต่างแดนซึ่งไม่เกี่ยงเรื่องของค่าเหนื่อยขอเพียงแค่ได้ลงสนามต่อเนื่องเท่านั้นเพื่อที่จะพิสูจน์นะฮะและก็ยกระดับตนเองขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งซึ่งมีการรายงานข่าวแต่ว่าในไทยมีเพียงแค่อุทัยธานี FC ทีมเดียวเท่านั้นที่ให้ความสนใจในตัวของธนวัฒน์ในเวลานี้รวมถึงมีทีมจาก J2 ลีกรองของญี่ปุ่นต้องการตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรไปร่วมทีมกันอีกด้วยเช่นเดียวกันอยู่ที่ว่าเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะตัดสินใจอย่างไรซึ่งโปรไฟล์จากทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ดีกรีกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชนทีมญี่ปุ่นย่อมรู้สึกดีถึงศักยภาพของธนวัฒน์อยู่แล้วว่าเขามีศักยภาพมากแค่ไหนนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูกันคนนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฝันที่เป็นจริงเอกนิษฐ์ปัญญาลงดวลกับทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลแมตช์หน้าประวัติศาสตร์บนถิ่นไซตามะสเตเดียม ทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียอุระวะเรดไดมอนด์เปิดรังไซตามะสเตเดียมรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยอดทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องเจลีกอินเตอร์เนชั่นแนลซีรีส์ 2024 โดยเกมนี้เพอร์มาติอาสฮอกโมใส่ชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งทีมชาติไทยของเราในรายชื่อตัวสำรองก่อนที่จะถูกส่งลงสนามในช่วงนาทีที่ 80 ในครั้งนี้ซึ่งผลปรากฏนะว่านิวคาสเซิลบุกอัดอุระวะเรดไดมอนด์ไป 4-1 โดยนิวคาสเซิลเองภายใต้การนำทัพของเอ็ดดี้ฮาวได้ประตูจากคณะของอเล็กซานเดอร์อิซักเจคอบเมอร์ฟี่คนเดียว 2 ประตูและก็บรูอิชฮอลส่วนอุระวะเลดได้ประตูจากทางด้านของบริโอนิตะในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะฮะสมหวังแล้วได้ลงเล่นในเกมนัดนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมชาติไทยชุด U20 ปีเตรียมจะหวดเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศเกาหลีใต้ อะไรยังไงเมื่อทางด้านของทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีเตรียมจะแก้มือในการดวลกับทีมชาติอินโดนีเซียอีกครั้งหลังเพิ่งจะพ่ายในเกมนัดชิงชนะเลิศ U19 ปีเมื่อที่ผ่านมาในฟุตบอลอุ่นเครื่องสี่เส้า เพื่อจะเตรียมทีมก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์คัดเลือก U20 ปีนะฮะชิงแชมป์เอเชีย 2025 ช่วงเดือนกันยายนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้โดยฟุตบอลรายการดังกล่าวมีชื่อของว่า Seoul Earth One Us Cup 2024 แข่งขันกันที่ประเทศเกาหลีใต้ในระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายน ซึ่งทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันนำทัพมาโดย ทีมชาติเกาหลีใต้เจ้าภาพ ทีมชาติอาร์เจนตินา ทีมชาติไทย และก็ทีมชาติอินโดนีเซีย โดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทย ชุด U20 ปีในครั้งนี้มีดังต่อไปนี้ วันที่ 18 สิงหาคม พบกับเกาหลีใต้ชุด U19 ปี วันที่ 30 สิงหาคมพบกับทางด้านของ อินโดนีเซีย U19 ปี วันที่ 1 กันยายนพบกับทางด้านของอาร์เจนตินา U19 ปี เวลาและสนามแข่งขันรอการยืนยันกันอีกครั้ง โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ต้องไปเรียกว่าถึงคิวการแก้แค้นกับด้านของฝั่งอินโดในครั้งนี้กันเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ตู้หมอหมดเลยนะ เมื่อทางด้านของเนวินชิดชอบกับฤดูกาลในการลุ้น 5 แชมป์ลุงเนบอกขอกวาดหมดในครั้งนี้ โดยการนี้ผมขอประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าฤดูกาลนี้เราจะกลับมาเป็นแชมป์ทุกแชมป์ให้จงได้ ผมไม่โลภนะ แต่ผมจะเอาทุกแชมป์เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลและก็เพื่อศักดิ์ศรีของชาวบุรีรัมย์พวกเราต้องเป็นที่หนึ่งโดยคำประกาศของแม่ทัพใหญ่ตัวจริงนายเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ที่ลั่นวาจาในงานลั่นกรองรบในฤดูกาล 2024 โดยการกล่าวอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ว่าแทบทุกปีลุงเนประกาศออกมาเสมอ ว่าสโมสรต้องเป็นแชมป์ทุกรายการที่ลงเล่น และด้วยตัวเลขมันก็ไม่ได้เกินจริงเลย ไทยพรีเมียร์ลีก 9 สมัย FA คัพ 6 สมัย ลีกคัพ 7 สมัย FA คัพ 1 สมัย ถ้วยพระราชทานถ้วยกอ 4 สมัย ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ 1 สมัย โตโยต้าพรีเมียร์คัพ 3 สมัย และก็แม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ 1 สมัย โดย 32 แชมป์ในช่วงเวลาเพียงแค่ 13 ปี ถือเป็นทางด้านของสถิติที่น่าเหลือเชื่อ โดยเฉพาะเป็นทีมแรกที่กวาดไปถึง 3 แชมป์ลีก 3 ปีติดต่อกัน 2 รอบ ในปี 2013 ถึง 2015 และก็ปี 2021 ถึง 2024 ส่วนในฤดูกาลนี้พิเศษกว่าใครอื่นนะฮะ เพราะลูกทีมของลุงเนมีทั้งหมด 5 แชมป์ให้ไล่ล่าในครั้งนี้รีโวไทยลีก ช้าง FA คัพ รีโวคัพ AFC แชมเปี้ยนลีกอีริช ช้อปปี้คัพ ชิงแชมป์สโมสรอาเซียน นั่นทำให้ความกระหายของการเป็นแชมป์ยังไม่ถูกลบไปจากเป้าหมายของทุกๆคนภายในทีม อย่างแรกก็คือแชมป์ลีกหากว่าบุรีรัมย์ป้องกันแชมป์ได้ จะเป็นแชมป์แรกที่กวาดไปถึงแชมป์ลีก4สมัยติดต่อกัน ส่วนปัจจุบันพวกเขาทิ้งห่างความสำเร็จหนีคู่แข่งไปแบบเท่าตัวในครั้งนี้ โดยสถิติแชมป์ไทยลีกบุรีรัมย์แชมป์9สมัย เมืองทอง กับทางด้านของเมืองทองหนองจอกกับเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ4สมัย ธนาคารกรุงไทย BG ปทุมแชมป์3สมัยทหารอากาศแชมป์2สมัย BC เทโรศาสนะแชมป์2สมัยธนาคารกรุงเทพแชมป์1สมัยสินทราแชมป์1สมัยพนักงานยาสูบแชมป์1สมัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพแชมป์1สมัยชลบุรี FC แชมป์1สมัยสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์1สมัยซึ่งการพลาดในการป้องกันแชมป์ฟุตบอลถ้วย2รายการในช่วงปีก่อนทั้ง FA คัพแบงคอกและก็ลีกคัพจาก BG ที่ได้ไปนั่นทำให้ต้องกลับมาเน้นกันอีกครั้งในปีนี้ที่จะจบ จาก3แชมป์ในไทยลีกปีนี้ว่าจะมี AFC Champions League อิริชที่ตีตั๋วไปอยู่ในรอบลีกสเตจยังคงเป็นถ้วยที่ยากที่สุดเพราะว่ามียอดทีมจากทางด้านของลีกดังๆของเอเชียในครั้งนี้รออยู่มากมายแต่ว่าจะเพิ่มถ้วยฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพช้อปปี้คัพเข้ามาอีกหนึ่งรายการไหมซึ่งแน่นอนนะว่าปราสาทสายฟ้าคือทีมเต็งของรายการนี้ต้องไปลุ้นกันว่าจาก5แชมป์ที่ว่าจบฤดูกาลนี้พวกเขาจะกวาดมาได้กี่ใบกันแน่เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรบุรีรัมย์เอาจริงอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมลีกอินโดนีเซียคว้าอดีตแข้งบุรีรัมย์ไปร่วมทัพ โดยทางด้านของ PSS นะฮะสเรมันทีมจากฟุตบอลลีกาลีกสูงสุดของอินโดนีเซียประกาศจากการคว้าตัวนิโคราคาโดโซปีกชาวอิตาลีอดีตแข้งบุรีรัมย์ในครั้งนี้ซึ่งงานนี้ก่อนหน้านี้นิโคราคาโดโซแยกทางกับบุรีรัมย์เมื่อช่วงต้นปีหลังลงสัมผัสสนามเพียงแค่ 5 นัดก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับทางด้านของยะโฮดารุตักซิมจากนั้นก็ไม่ได้มีหรือว่าไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่และเป็นทางด้านของ PSS เซเรมันคว้าตัวไปร่วมทีมสำหรับทางด้านของคาโดโซนั้นถือเป็นนักเตะจอมพเนจรค้าแข้งมาแล้วทั่วทั้งยุโรปทั้งในอิตาลีสเปนกรีซอังกฤษและก็โรมาเนียซึ่งก็เคยวนเวียนมาเล่นแถบเอเชียในประเทศเกาหลีใต้กับสโมสรซูวอนซัมซุงบรูวิงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงบริษัทไทยลีกจำกัดแจ้งเปลี่ยนวันเวลาแข่งรีโวไทยลีกนัดที่ 1 และก็ที่ 2 นะโดยฟุตบอลไทยลีกจำกัดประกาศเปลี่ยนแปลงวันแข่งขันฟุตบอลในศึกรีโวไทยลีกฤดูกาลใหม่สัปดาห์ที่ 1 และก็ 2 จำนวน 2 คู่เริ่มจากเกม matchday ที่ 1 คู่ระหว่างหนองบัวพิช FC จะเปิดรังพบบุรีรัมย์ณสนามพิชสเตเดียมวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมจากเดิมเวลา 20 นาฬิกาเป็นเวลา 18 นาฬิกาเนื่องด้วยทางหนองบัวพิชได้ส่งหนังสือขออนุญาตเลื่อนเวลาแข่งขันหน่อยเพราะมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงเวลาในการแข่งขันและ matchday ที่ 2 คู่ระหว่างบุรีรัมย์พบกับทางด้านของทรูแบงคอกณสนามช้างอารีนาจากเดิมจะแข่งขันในวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมเปลี่ยนเป็นแข่งขันวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาเนื่องด้วยทางด้านของทรูแบงคอกเนี่ยได้ส่งหนังสือขอเลื่อนวันในการแข่งขันเพราะสโมสรได้เดินทางไปแข่ง AFC Champions League อีริชรอบเพลย์ออฟเยือนซานตงไทซานที่ประเทศจีนในวันอังคารที่ 13 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ทำให้ฝ่ายจัดการแข่งขันพิจารณาแล้วและก็อนุญาตให้เปลี่ยนแปลงโปรแกรมการแข่งขันได้ตามที่ทางด้านของ True Bangkok ส่งหนังสือขอเข้ามาในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ